เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ สวัสดี สุผู้สุคนครับผม อยู่กับผมครับช่องคนพันหมานครับ พามาหายิงปลาเด้อพี่น้อง เป็นต้นไม้หา นั่งเบิ่งปลาครับผมสิมีตัวมีแต้มให้พี่ให้น้องในเบิ่งในชมบ่ครับผม มาถ่ารุ่นถ่าเบิ่งน้ำกันครับผม จักจะมีบ่มีหรอกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศน้ำก็ บ่ค่อยใสปานใดครับผมจักจะมีตัวมีแต้มให้เบิ่งบ่ครับผม นี่ครับ สภาพไม้ นี่ครับผม ประมาณนี้สภาพไม้ จักจะมีตัวมีแต้มให้เบิ่งบ่ครับผม เดี๋ยวถารุ่นถาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง ได้บ่ได้ก็อย่าว่ากันนะครับเด้อ ไปครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย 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 ขึ้นมาจนได้ ขึ้นมาจนได้ มาครับตะแลบแรก แต้มแรกมาแล้ว อุ้ยอุ้ย เรียกว่าของเด้อ มา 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 ตัวแรก ตัวแรก มา มีแต้มแล้วแหละบัดนี้ มา แป๊ว ตัวแรกแหกหมาน เสียงงวกกันเลย แต้มแรกครับผม เก็บครับ ขอเก็บก่อนครับผมเดี๋ยวลุ้นเบื้องต่อไปครับผม สิมีตัวที่สองบ่ ไปครับ ครับพี่น้อง นั่งไปนั่งมา บ่เห็นปลาจักตัวเลยครับผม บ่เห็นปลาขึ้นเลยครับ หลังจากที่ได้ตัวแรกมา บ่มีปลาขึ้นเลยครับผม เงียบเลยครับ นั่งสองชั่วโมงกว่าแล้วครับผม บ่มีปลาขึ้นอีกเลยครับได้แต้มเดียวครับผม คลิปนี้ก็ จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเด้อ คลิปจะบ่ยาวครับผม เพราะว่าบ่มีปลาครับผม เห็นปลาตัวเดียวครับผม ก็ จะมาสรุปผลงานให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยครับผม ผลงานแต้มเดียวครับผม ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเด้อครับเด้อ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม ว่าผมจะเฮ็ดหยังให้พี่น้องในเบิ่งในชมอีกครับผม มันก็บ่มีปลาขึ้นครับผมมีอยู่แค่แต้มเดียวครับผมผลงานก็ จะเป็นแต้มเดียวครับผม เป็นคลิปสั้นๆครับผม เดี๋ยวจะเอาผลงานขึ้นมาให้เบิ่งครับผม ผูกไว้ข้างล่างเด้อพี่น้องเลย นะครับ ผลงาน นี่นะครับพี่น้อง ได้แต้มเดียวเลยครับผม ประมาณปานไหนครับมื้อนี้ ประมาณครับ ได้แต้มเดียวแล้วพี่น้อง มีผลงานแต้มเดียวครับผม ปลาก็เงียบครับ เข้าบ้านแล้วครับผม เบิ่งแล้วก็อย่าลืมครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม ฝากสุผู้สุคนนะครับผม สวัสดีครับ